ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการใช้งานระบบทะเบียนกันนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งระบบแล้วเราจัดการข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมจะนำเสนอนะตอนนี้ก็คือวิธีการใช้งานระบบทะเบียนก่อน เราถึงค่อยมาเรียนรู้วิธีการทำงานในระบบทะเบียนนะครับ อาจารย์ครับหลังจากที่อาจารย์เปิดเว็บไซต์โรงเรียนขึ้นมาแล้วเนี่ยเมนูด้านขวามือที่เขียนว่าบุคลากรล็อกอินอาจารย์ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับจากนั้น มันก็จะเข้าสู่ระบบ ภายในเพื่อบริหารจัดการ ในส่วนของระบบนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการใช้งานดังนั้นเราก็จะมาในส่วนของ งานเบสิกตรงนี้ นะครับอาจารย์มองหาเมนูที่ชื่อว่าระบบงานทะเบียนนะครับก็คือตัวนี้ กด1คลิกเข้ามา พอเข้ามาสู่ในระบบทะเบียนแล้วนะครับถ้าหน้าตาแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าระบบที่ใช้งานระบบงานทะเบียนนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการไปส่วนของการบริหารเราจะไปที่เมนู Advanced ตรงนี้หรือจะเลือกจากตรงนี้ลงมานะครับ พอเข้ามาครั้งแรกเลยนะครับสิ่งที่อาจารย์จะต้องรู้ <coughs> สังเกตให้ดีนะครับ ก็คือว่า ระบบทะเบียนระบบนี้มีใครสามารถเข้าใช้งานได้บ้าง เห็นไหมครับว่าตอนนี้ระบบทะเบียนระบบของอาจารย์เนี่ย มีคนสามารถเข้าใช้งานได้หลายคน ถ้าเป็นอาการอย่างนี้ถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ระบบทะเบียนเมื่อเข้ามาแล้วเมื่อต้องมีการใช้งานเนี่ยจะต้องไม่เกิน2คนนะครับที่จะสามารถใช้งานระบบทะเบียนได้ถ้าอย่างกรณีนี้แล้วก็ ข้อมูลจะต้องมีปัญหาแน่ๆในอนาคตนะครับดังนั้นวิธีนี้ไม่แนะนำให้เปิดสิทธิ์ สำหรับงานทะเบียนหลายคนแล้วการเปิดสิทธิ์นะครับถ้าขึ้นต้นด้วย01 02ซึ่งไม่รู้ตัวบุคคลนะ ข้อมูลงานทะเบียนอาจจะเพี้ยนได้ อันนี้ผมขอฝากคอมเมนต์นิดนึงครับว่าระบบงานทะเบียนนั้นควรจะมีการใช้งานไม่ควรเกิน1หรือ2คนที่ดูแลระบบงานทะเบียนพวกนี้ ถ้าหากจะ ให้คนอื่นมาช่วยนะครับก็คงจะต้องเปิด เป็นกรณีกรณีไปแล้วการเปิดแต่ละครั้งในการเปิดสิทธิ์นะครับอย่า เริ่มต้นในการใช้ user แบบ01 02 03 หรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง พอข้อมูลมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยจะตรวจสอบไม่ได้นะครับอันนี้คือ นี่แท็บของ General มันจะบอกว่ามีใครบ้างที่สามารถใช้งานตัวนี้ได้ แท็บที่2ครับแสดงจำนวนนักเรียนในแต่ละห้อง มันก็จะบอกครับว่า หลังจากที่เราทำงานระบบทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนในแต่ละห้องนั้นมีจำนวนเท่าไหร่แยกชายหญิงรวมแล้วเท่าไหร่ นะครับมันก็จะบอกจำนวนให้ ในแต่ละห้องเรามีกี่ห้อง รวมถึงมันก็จะบอกว่าครูประจำชั้นเป็นใคร ในแต่ละห้องนั้น รวมถึงเราสามารถจะกดดูได้ครับว่านักเรียนแต่ละห้องนั้นมีใครบ้าง นะครับมีใครบ้าง เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องของเด็กในแต่ละห้องได้ ต่อมาครับเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเด็กนักเรียนแต่ละคนนั้น นะมีการส่งเอกสารอะไรให้เราบ้างไม่ว่าจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านบิดามารดาสำเนาทะเบียนตัวเองสำเนาบัตรประชาชนสำเนาวุฒิการศึกษานะครับซึ่งปกติแล้วในยุคสมัยนี้นะครับการสแกน ข้อมูลต่างๆของนักเรียนไว้ในระบบแล้วเก็บไว้ในระบบนั้นมันจะง่ายต่อการจัดการนะง่ายต่อการทำงานนะครับแทนที่จะเป็นแต่กระดาษ ดังนั้นเอกสารที่นักเรียนส่งมอบมาให้นั้นเราควรจะถ่ายรูปแล้วก็แนบไฟล์ขึ้นมาเก็บไว้ในระบบนะครับเก็บไว้ถึงเวลาเราต้องใช้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจะขอ เข้ามาใช้ได้เลยทันที ดีก็ต้องมานั่งขอเปิดเอกสารหรือขอใหม่นะครับ นั่นคือแสดงว่าระบบงานทะเบียนนั้นมี ช่องทางในการที่จะแนบไฟล์ไว้นะครับเป็นไฟล์เอกสารของนักเรียนต่างๆที่สำคัญสำคัญกับตัวนักเรียนเอง นักเรียนย้ายเข้านะครับตรงนี้จะต้องเป็นตัวบอกว่านักเรียนปีนี้ย้ายเข้าเท่าไหร่ นะครับนักเรียนย้ายออก เท่าไหร่ นะครับย้ายออกกี่คนย้ายออกไปไหนเหตุผลที่ย้ายออกเพราะอะไรนะครับ นักเรียนที่ไม่จบผมล้น นะครับข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลเฉพาะปีการศึกษา นะครับนั้นๆนะครับที่เราเลือกขึ้นมา ที่เราจะดู นักเรียนเด็กพิเศษนะครับเช่นเด็ก ผิดปกติเด็กพิการเด็กที่มีปัญหาต่างๆก็จะมีข้อการเก็บข้อมูลต่างๆตรงนี้ไว้ แยกไว้นะครับนั่นแสดงว่าในส่วนของงานทะเบียนนั้น ในแต่ละแท็บครั้งแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยนะครับมันจะเป็นการแสดงข้อมูลภาพรวมทั้งหมดของทั้งโรงเรียนนะครับ นักเรียนทั้งหมดของทั้งโรงเรียน นะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูนักเรียนทั้งหมดของทั้งโรงเรียนแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันก็จะมีจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับจะมีหลายหน้า ดังนั้นในส่วนของการใช้งานระบบทะเบียนเองก็จะมีวิธีการก็คือในการคัดกรองครับว่าเช่นเราต้องการดูนักเรียนเฉพาะห้อง 3/1 นะครับปีการศึกษานี้ กดค้นหา มันก็จะบอกว่าห้อง 3/1 ปีการศึกษานี้ ห้องเรียนนี้นักเรียนมีกี่คน อาจารย์ประจำชั้นคือใครนะครับมันก็จะบอกให้ ก็ยังเหมือนเดิมครับก็จะแสดงว่าระบบนี้มีใครบ้างที่สามารถเข้ามาใช้งานได้เข้ามาลบได้เนี่ยเข้ามาแก้ไขได้เนี่ย นี่คือคนที่สามารถเข้ามาลบงานทะเบียนได้ บริหารนักเรียน มาที่เมนูบริหารนักเรียน นี่ก็จะแสดงว่าห้อง 3/1 ทั้งหมด39คนมีใครบ้าง นะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะดูข้อมูลแล้วก็ ด้านขวามือนะครับก็จะมีสามารถพิมพ์ประวัตินักเรียนรายบุคคลออกมาได้ ตรงช่องนี้ในกรณีที่อาจารย์ต้องการพบหรือว่ามีข้อความด่วนต้องการแจ้งนักเรียนทราบนะครับ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ข้อความตรงนี้แล้วกดบันทึกนะครับทันทีที่นักเรียนมีการสแกนบัตรมันจะไปขึ้นโชว์ที่หน้าจอในการสแกนบัตรนักเรียนเลยครับว่า มีใครต้องการพบต้องการติดต่ออะไรยังไงนะครับนี่คือการติดต่อโดยตรงถึงนักเรียน นักเรียนตรวจสอบผลการเรียนนักเรียนสแกนบัตรนักเรียนนะครับมันจะไปปรากฏอยู่ที่หน้าจอทันที นะครับตรงช่องนี้ โอเค ต่อมาครับบันทึกรายชื่อนักเรียนและประวัติ ถ้าเราเข้ามาแล้วจะเห็นเลยครับนี่ก็คือห้อง 3/1 นะครับนักเรียน39คน รูปนี้นะครับชื่อ13หลักตัวนี้จะอ้างอิงจาก บาร์โค้ดตัวนี้จะอ้างอิงจาก13หลักนะครับเลขประจำตัว รหัสผ่านตัวนี้มีไว้เพื่อให้นักเรียนสามารถล็อกอินเข้ามานะครับ user ก็คือ นี่ครับ user คือตัวนี้นะครับบาร์โค้ดตัวนี้ รหัสผ่านคือตัวนี้ในการเข้ามาดูตรวจสอบผลการเรียนตัวเองนะครับ ส่วนเลขประจำตัวก็คือตัวนี้ เลขประจำตัวกับรหัสผ่านจะตรงกันในครั้งแรกนะเด็กนักเรียนสามารถที่ไปเปลี่ยนรหัสได้นะครับ ไปกำหนดรหัสผ่านได้เองแต่ ในการรหัส default ครั้งแรกนี่จะเป็นเลขประจำตัวก่อน เด็กชายนะครับชื่อชั้นนะครับว่าอยู่ห้องไหน ถ้าไม่มีข้อความนี้ขึ้นแสดงว่าเด็กคนนี้ยังไม่ได้จัดเข้าห้องนะครับ สามารถตรวจสอบผลการเรียนตรวจสอบรายละเอียดนักเรียนรายบุคคลได้นะครับเรา มาดูตรงส่วนของข้อมูลนักเรียนรายบุคคลก่อน พอเรากดเข้ามาแล้วครับนะฮะรอสักครู่มันก็จะบอกว่านักเรียนคนนี้ มีข้อมูลมีชื่อเล่นมีประวัติข้อมูลอะไรบ้างนะครับนี่คือ field ต่างๆที่จะถูกเก็บไว้ในส่วนของนักเรียนคนนี้ นะครับรายละเอียดครบตามข้อมูล ของ DMC ส่วนของข้อมูลการศึกษา ส่วนของข้อมูลโรงเรียนเดิม นะ ข้อมูลที่อยู่ สุขภาพ ข้อมูลผู้ปกครองนะครับ ข้อมูลผู้ที่มารับนักเรียน ข้อมูลทุนนักเรียนได้ทุนอะไรบ้าง ข้อมูลลักษณะพิเศษนะฮะเก่งเรื่องไหนเชี่ยวชาญเรื่องอะไรทำอะไรได้บ้างมีข้อดียังไงบ้างนะครับข้อมูลอุปสรรคทางการเรียนนะอุปสรรคการเรียน โครงงานประทับใจอะไรบ้างนะครับและรวมถึงเอกสารอะไรบ้างที่ได้ส่งมอบให้กับโรงเรียนนะครับ นี่คือนักเรียนรายละเอียดบุคนักเรียนนะครับ จะมีส่วนในเรื่องของข้อมูลรายละเอียดนักเรียนบุคคลซึ่งข้อมูลทุกตัวจะตรงกับข้อมูลของ DMC นะครับ ซึ่งสามารถส่งให้กับ DMC หรือจะนำ DMC เข้ามาในระบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือส่วนหนึ่ง ของข้อมูล รายละเอียด บุคคลนะครับ คราวนี้หัวข้อต่อมาครับตรวจสอบผลการเรียน พอคลิกไปที่ตรวจสอบผลการเรียนนะครับ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอเดียวกับที่ผู้ปกครองสามารถเข้ามาดูข้อมูลได้ ถ้าหน้าจอนี้มีอะไรบ้างผู้ปกครองก็สามารถเข้ามาดูได้ แต่ผู้ปกครองจะดูได้ก็ต่อเมื่อต้องมีการ regis ก่อนนะฮะต้องมีการลงทะเบียนก่อนถึงจะสามารถดูข้อมูลพวกนี้ได้ แล้วก็ทางฝ่ายโรงเรียนเองก็ สามารถกำหนดได้ครับว่าจะให้ดูแค่เมนูอะไรนะครับ แต่ ในเบื้องต้นเนี่ยสามารถดูได้ขนาดนี้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดต้องการจำกัดสิทธิ์ในการดูก็สามารถล็อกได้ว่าห้ามแสดงตัวนี้ตัวนี้นี่ก็กำหนด ล็อกได้ในส่วนของงาน ผู้ปกครองนะฮะ รายละเอียดนักเรียนรายบุคคล เมื่อผู้ ตรงส่วนนี้นะครับ เราเข้ามาดูแล้วเนี่ยผู้ปกครองเองก็สามารถจะเข้ามาดูได้ ถ้าเราเปิดสิทธิ์ให้เขานะครับเขาก็จะเข้ามาดูได้ จุดเด่นของระบบตรงนี้ก็คือว่า ถ้าเราเปิดช่วงเวลาให้มีการบันทึกข้อมูล ปรับปรุงข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ผู้ปกครองสามารถกรอกข้อมูลตรงนี้ได้เอง เพิ่มข้อมูลเขาเองนะครับ โดยที่ฝ่ายทะเบียนไม่ต้องมานั่งทำข้อมูล ผู้ปกครองเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วก็มากรอกข้อมูลตรงนี้ ตามช่วงระยะเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนดว่าให้ปรับปรุงข้อมูล นักเรียนให้หน่อยช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนนะครับ นี่ก็คือ ข้อมูลนะครับ แล้วก็โรงเรียนก็สามารถส่ง พิมพ์ข้อมูลในส่วนของ Data DMC รายละเอียดเหมือน Data DMC เป๊ะเลยนะครับ ต่อมาครับผู้ปกครองสามารถดูหรือเราเองก็สามารถดูว่านักเรียนคนนี้เคยเข้าห้องสมุดกี่ครั้ง ยืมหนังสือกี่เล่ม นะครับสถานะการยืมการจองหนังสือเป็นอย่างไร นะครับ สามารถที่จะดูตารางสอนนักเรียน นะครับว่านักเรียนต้องเรียนวิชาอะไรบ้าง สรุปเวลาเรียนของนักเรียนนะครับ เราจะรู้ว่านักเรียนที่ผ่านมาขาดกี่วันแล้วนะครับ ขาดลามาสายกี่วันแล้วยิ่งถ้าเชื่อมกับในส่วนของงานสแกนบัตรมันก็จะแสดงให้เลย พฤติกรรมมันก็จะบอกครับว่าเด็กนักเรียนนี้มีพฤติกรรมอะไรบ้าง เช่นความประพฤติ นอกห้องเรียนเป็นยังไงนะครับ ในห้องเรียนเป็นยังไง เข้าห้องเรียนสายเป็นยังไง นะครับ แล้วก็การขอออกนอกโรงเรียนเป็นอย่างไร การลงโทษเป็นยังไง การถูกนัดพบเป็นยังไง การมาสายเป็นอย่างไร นะครับ นี่คือส่วนที่จะรายงานออกมา ผลการเรียน นะครับ มันก็จะบอกแล้วว่าในแต่ละปีที่นักเรียนมีการเรียน กับโรงเรียนนี้มีผลการเรียนเป็นอย่างไรนะครับ ตั้งแต่ป.ไหนถึงป.ไหนบ้าง มันก็จะรายงานทุกปี นะทุกปีให้กับทาง ผู้ปกครองแล้วก็ทางฝ่ายทะเบียนรู้นะครับ ธนาคารนักเรียนถ้ามีการใช้ระบบธนาคารนักเรียนก็จะบอกว่านักเรียนมีเงินเท่าไหร่ ธนาคารความดีนักเรียนคนนี้สร้างผลงานความดีอะไรบ้างในโรงเรียน ถ้ากรณีที่เป็นมัธยมก็สามารถลงทะเบียนวิชาเลือกได้นะครับ ว่าเลือกวิชาอะไรบ้าง แล้วก็ลงทะเบียนวิชากิจกรรมก็เลือกชุมนุมได้ว่าไปลงชุมนุมอะไรบ้าง สรุป ผลการประเมินตัวชี้วัดก็จะบอกได้ว่าเด็กคนนี้เรียนตัวชี้วัดอะไรผ่านแล้วบ้างกี่ตัวนะครับเนี่ยกี่ตัว แต่ละตัวผลการแสดงตัวชี้วัดเป็นยังไง ประเมินกิจกรรมนะครับ คุณลักษณะอุปสงค์อ่านคิดวิเคราะห์ ประเมินสมรรถนะนะครับของแต่ละตัว เด็กคนนี้ผลการประเมินเป็นอย่างไร สรุปคะแนนความประพฤตินะครับ ก็จะบอกเลยว่าความประพฤติเดิมมี100คะแนนนั้นตอนนี้ถูกตัดไปแล้วกี่คะแนน เหลือเท่าไหร่นะจาก100คะแนน อันนี้คือการพิมพ์ขอพิมพ์สอบแก้ตัวในกรณีที่นักเรียน นะครับกรณีนักเรียนที่สอบไม่ผ่านขอสอบแก้ตัวก็สามารถที่จะเลือกและพิมพ์ได้ เพื่อมายื่นกับทางฝ่าย วิชาการนะครับ แล้วก็แสดงเอกสารว่าได้แนบเอกสารอะไรบ้างไว้ให้กับโรงเรียน ลาออนไลน์เคยลากี่ครั้งนะครับ แล้วก็ มีการอนุมัติในการลาหรือยังนะรวมถึงความเห็นของผู้ปกครอง เราจะตั้งโจทย์ให้กับผู้ปกครองว่าผู้ปกครองช่วยตอบหน่อยว่า ความประพฤติของเรียนเป็นยังไง เวลาว่างทำอะไรบ้างตั้งหัวข้อนะครับผู้ปกครองก็สามารถที่จะมากรอกความคิดเห็นตรงนี้ก็จะไปลงที่ปป.6 นะจะไปลงที่ปป.6 ให้ นะครับ ก็ประเมินผู้ปกครองสามารถประเมินตรงนี้ให้เด็กได้แล้วข้อมูลประเมินนี้ก็จะไปลงที่ปป.6 นะความคิดเห็นของครูประจำชั้นครูประจำชั้นก็จะบอกนะครับว่าที่ผ่านมานักเรียนเป็นยังไงความคิดเห็นเป็นยังไงก็สามารถจะกรอก ระบบมาแสดงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ผู้ปกครองเองก็สามารถพิมพ์สมุดพกออกมาดูได้นะครับ ในแต่ละ หน้าแต่ละหน้าก็สามารถดูได้หรือจะพิมพ์ออกมาก็ แล้วแต่ผู้ปกครองนะครับมันก็จะดึงปพ.6 ออกมาให้ก็คือสมุดพกนี่แสดงว่าผู้ปกครองนั้นไม่ต้องมาขอสมุดพกจากโรงเรียน ระบบมันก็จะให้ผู้ปกครองสามารถพิมพ์เองได้ดูเองได้นะครับ ดังนั้นในส่วนของ <coughs> ตรงนี้ในงานทะเบียนเองก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกับผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองดูอะไรก็ฝ่ายทะเบียนก็สามารถจะดูได้เช่นเดียวกัน แสดงจำนวนนักเรียนรายห้อง นะครับมันก็จะบอกว่าแต่ละห้องเป็นยังไงอันนี้ปกติทั่วไปเอกสารต่างๆก็ค้นหาก็ดึงมาใช้ได้ฝ่ายทะเบียนก็สามารถจะดึงเอกสารต่างๆของนักเรียนมาใช้ได้ ทั้งห้องนะฮะ เราก็สามารถที่จะดูของชั้นต่อไปหัวห้องต่อไปได้นะครับ ในแต่ละห้อง นี่คือการใช้งานในส่วนของระบบงานทะเบียน นะครับ การค้นหานะครับ การค้นหา เราก็จะใช้หลักของการใช้ บาร์โค้ดในการค้นหาเป็นหลักนะครับ การค้นหาเป็นหลัก ค้นหาชื่อค้นหา นะครับ นี่คือกรณีที่ใช้ในการค้นหา เลือกรุ่นแสดงข้อมูลในแต่ละรุ่นนะครับว่าเราอยากจะดูข้อมูลของรุ่นนี้รุ่นนี้ก็เลือกรุ่นมาแสดงนะครับ ก็สามารถที่จะค้นหานักเรียน บริหารจัดการนักเรียนได้ รวมถึงเราสามารถเข้าไปแก้ไขนะครับ เข้าไปแก้ไขข้อมูลเบื้องต้นของนักเรียนได้นะครับ ชื่อเล่นรายละเอียดต่างๆกำหนดรุ่นจัดการนักเรียนได้ รวมถึงเราสามารถที่จะย้ายนักเรียนได้นะครับ เช่นต้องการย้ายนักเรียนคนนี้ นะครับ ซึ่งขอย้ายแล้วย้ายไปอยู่ห้องไหนนะครับเราก็ย้าย ได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่คือย้ายหลายๆคน หรือกรณีต้องการย้ายทีละคนนะครับ เราก็สามารถทำได้ นะครับ ด้วยการกดมาที่เมนูนี้กดคลิกตรงนี้กดแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วก็มาย้ายห้องนะครับย้ายรุ่นจากตรงนี้ได้เลย นะครับ อันนี้คือในส่วนของงานทะเบียนที่สามารถจะใช้ได้หรือใช้เมนูในการค้นหาตรงนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับโดยใช้ 13 หลักหรือบาร์โค้ดหรือชื่อนะครับ ในการค้นหา ครับ ตรงนี้ นะครับในการค้นหาเด็กนักเรียน อันนี้คือจุดหนึ่งที่ระบบงานทะเบียนสามารถทำได้ จัดการได้นะครับในเบื้องต้น ซึ่ง ตรงนี้เราเรียกว่าหน้าเบสิกส่วนถ้าเกิดว่าต้องไปจัดการในงานของทะเบียนจริงๆแล้วเนี่ยตรงส่วนตรงนี้จะมี เครื่องมือช่วยได้เยอะกว่านะครับซึ่งจะพูดใน คลิปต่อไปในวิธีของการทำงานในส่วนของงานทะเบียนนะครับส่วนวันนี้นะครับส่วนคลิปนี้ก็จะขอจบตรง ในส่วนของงานทะเบียนในเรื่องของการใช้งานทะเบียนนะครับว่าระบบงานทะเบียนหลังจากที่ทำข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ จะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็ขอคอมเมนต์ว่าในส่วนของงานทะเบียนนั้น ข้อควรระวังที่สุดคืออย่าเปิดสิทธิ์ให้ผู้เข้ามาใช้งานมากจนเกินไปโดยควบคุมไม่ได้นะครับ เราจะต้องควบคุมได้ตรงนี้จะมีการเก็บประวัติการแก้ไขข้อมูลก็จะรู้เลยว่าคนนี้มีการแก้ไขข้อมูลอะไรไปบ้าง คนนี้มีการลบข้อมูลอะไรบ้างคือเราสามารถตรวจสอบได้ตรงนี้ย้อนหลังได้นะครับว่าใครเข้ามาทำอะไรข้อมูลนะครับการแก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้การใช้งานระบบทะเบียนก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามาเรียนรู้วิธีการทำงาน